ยังไงคะ
เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ตอนจบเท่านั้น
แค่เริ่มต้นเท่านั้นอยากรู้แล้วค่ะนางเอกทำกับข้าวเป็นจริงหรือเปล่านะคะต้องเชิญมาคุยเลยค่ะเอสเธอร์สุปีลีลานะคะรับบทแม่ศรียาดาจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอสเธอร์
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
ค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะต้องบอกว่าวันนี้มาเจอกับน้องตูนค่ะพัดดารินปริญญารักษ์ค่ะรับบทปริยา
สวัสดีค่ะ
มีนางเอกมีเพื่อนนางเอกแล้วนะฮะพ่อนางเอกก็มา
จ้ะ คุณพ่อ
อาเจี๊ยบวัชระรับบทคุณพ่อภูสิทธิ์นะครับ
สวัสดีครับ
อีกนิดนึงป้าจะแซวว่าเป็นพระเอกของเรื่องแล้วนะฮะ
มาแทนเอมเหรอพระเอกของเรื่องเลย
มาแทน ไม่ นี่เป็นคุณพ่อ
ไม่มีพ่อภูสิทธิ์ก็ไม่มีศรียดา
นี
นี่
่ แสดงว่าพ่อต้องฝีมือจัดจ้านแล้วล่ะ
เดี๋ยวต้องเมาส์กับพ่อหน่อยอีกหนึ่งคนนะฮะเรื่องราวเขาว่าความรักความสัมพันธ์มันจะเข้มข้นได้ต้องมีคนที่มาเป็นตัวแปรหน่อย
ค่ะ ค่ะ
น้องมายอนิสนะฮะรับบทเป็นออร่านะครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวแปรยังไงไม่รู้เดี๋ยวคุยกัน
จริงอีกหนึ่งหนุ่มที่เขาบอกว่าปั่นหน้าดูกลัวพระเอกกับนางเอกเขารักกันมาก
ทำไมนะ
แก๊งพระเอกแหมแต่เขาหล่อดิฉันให้อภัยชนาทิพย์พิสุทธิ์เสรีวงศ์แบงค์ค่ะรับบทครามจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สั
บ
สวัสดีทุกท่านนะครั
วัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหชื่นมื่นที่สุดก่อนจะเข้าเรื่องของซีรีส์ของเราถามก่อนได้ไหมเมนูโปรดของแต่ละคนคืออะไรคะให้เข้ากับบรรยากาศหน่อย
บ
เมนูโปรดเหรอคะ ชอบกะเพราค่ะ
นะ
โอ้รู้สึกว่ามันกินได้ ทุกวันทุกเวลา
ต้องหอมกลิ่นกระทะหน่อยไหมเอสเธอร์
ใช่ใช่ค่ะผัดไม่ไหม้แห้งๆนิดหนึ่งชอบค่ะ
ไม่เล็กๆเนี่ยเห็นไหม มันก็มีเทคนิคอยู
แต่เวลาพูด่ถึงกะเพราอ่ะคนชอบแซวกันเยอะ
อืม
ยังไงจ๊ะ
กะเพราแบบแห้งกะเพราแบบน้ำใส่ถั่วฝักยาวไม่ใส่ถั่วฝักยาว
อ๋อโอ
ใช่ไหม
คุณนะ
้
พี่เอสเธอร์
เยอะคุณนะเยอะสิ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะมันแต่แล้วแต่คนชอบไงใช่ไหมแต่ละตำรับมันไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วแต่คนชอบ ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
ตำรับพี่เอสเธอร์แบบไหน
ใส่แค่เนื้อสัตว์ใบกะเพราพริกจบค่ะ
อ๋อตำรับแบบ
ห้ามถั่
<laughs>
คลาสสิก
วฝักยาว
ห้ามถั่วฝักยาว
ห้ามถั่วฝักยาวอ่ะโอเคเดี๋ยวดิฉันรอลุ้นจะมีใครไข่เจียวหรือเปล่า อาเจี๊ยบก่อนอาเจี๊ยบก่อน
ครับ น้ำพริกปลาทู
โอ้ย
ต้องมีผักด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนทานผักตั้งแต่เด็ก คุณพ่อผมสมัยนั้นนะคือมีผักอยู่บน โต๊ะ อาหารเนี่ยนะ คือถ้าไม่กินผักห้ามกินกับอื่นไม่กินผักนะหมายถึงลูกนะ
อ๋อเป็นการสอนให้เด็กๆกินผักไปด้วยใช่ไหมคะอาเจี๊ยบใช่ไหม
ผมก็กินข้าวเปล่าน้ำตาร่วงแบะ
อ๋อไม่ได้กินผักด้วยตอนนั้น
เด็กๆมันขมไง
เราไม่อยากกินผักอ๋อ
ก็เลย พอโตขึ้นก็นึกถึงคำพ่อกินแต่ผัก
ครับ ก็เลย
ร่างกายด้วยอยากได้ผัก
สุขภาพก็เลยติดเลยใช่ไหมครับ
ติดเลย แล้วก็น้ำพริกปลาทูผมเป็นคนที่แวะเวียนไปแม่กลองบ่อยๆมีสวนเสริญของคุณน้าคุณแม่อะไรก็อยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ที่นั่นก็แวะไปก็ ปลาทูแม่กลองมันอร่อย
ต้องนั่งงอคอหักนะคะ
ใช่
หน้าตาไม่รับแขกเลยนะแต่อร่อยมาก
มัน
ตัวใหญ่ๆ
เราไม่ได้ซื้อเพราะมันรับแขกมันอร่อย
เป็นเข่งๆเนาะเดี๋ยวนี้
นะแล้วก็ตำน้ำพริกเอง
จ้ะ
เฮ้ยเมนูง่ายเหมือนกันเนาะแล้วอย่างแบงค์ล่ะฮะของแบงค์เองถ้าเมนูที่นึกถึงแบบประจำตัวหรือตำรับความเป็นคุณแม่เมนูอะไรฮะ
เหมือนพี่เอสครับผมชอบกะเพราเนื้อไข่ดาวครับต้องเป็นเนื้อติดมันนะครับ ทุกวันเมื่อนี่ยังอยู่ในท้องอยู่เลยครับเมื่อคืนเมื่อกินไป
เพิ่งกินกับ
อ๋อ
<laughs> ย่อยแล้ว
<laughs> ย่อยแล้วย่อยแล้วครับ
ค่ะ
กะเพราเนื้อไข่ดาวเฮ้ยเมนูคลาสสิก
กะเพราเนื้อครับไข่ดาว
ดูดิแต่ละคนกินง่ายแต่หาร้านอร่อยยากนะ
เหมือนกันเนาะ ป้าคาดหวังแล้ว
ยากยาก
หาคนทำอร่อยยาก
มายต้องเป็นเมนูที่ ยากขึ้นหน่อยไหม
คุณเมื่อกี้ไมค์เขานั่งแบบตาลอยเลยนะแบบคนอื่นมาอย่างงี้
คิดอะไรดี
กินอะไรดีมื้อนี้
แซลมอนอะไรก็ได้ดูเอาให้มันแบบอัพ
ไมค์เอาให้มัน
พี่ไม่
มันไปเลย
มหัศจรรย์นะ
ได้แกล้งนะเออเอา
ต้องแบบ
ขอว้าวๆหน่อย
เอาให้จึ้งอ่ะ
อุ้ยอะไรแล้วคาดหวัง
เมนูบ้านเกิดไงมีไหมมีภาคไหนอะไรไงมา
แอปพารากัสอะไรเงี้ย
เวฟไหมอาหารเวฟอะไร
บ้านเกิดอะไรอย่างงี้มีปะ
อันนี้อาหารประจำอาหารประจำไม่พูดถึง เมนูประจำเมนูโปรดใช่ไหมคะก็ ชอบยำปลาดุกฟูค่ะ
โอ้โห
เออใช
เออยาก
่
คนเนี้ยหลายขั้น
ขึ้นมาหน่อย
เออเออ
ตอน
ใช่แล้วหาร้านอร่อยยากมาก
เออก็
แต่
ต้องทำ
เลยไม่คิดจะ
ทำเองก
เองสิ
ทำเองเลยใช่ไหม็
ยากกว่าค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเมนูเหล่านี้จะมีอยู่ในเรื่องหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาเอาสุดท้ายอย่างตูนละฮะ
รอลุ้นรอลุ้น
อ่า ส้มตำค่ะ
อื
เออ
ม
ใช่แบบปลาร้านัวๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดๆด้วยค่ะก็ใส่ทุกอย่างค่ะใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือเทศใส่เฉยๆค่ะให้มันสวย ไม่กิน
ไม่ใส่กะเพรา
เหมือนกินกะเพราแล้วไม่ใส่กะเพรา
แต่เน้นให้มัน
เออ
ให้มันสวยงามว่าตำเองไงคะตำกินเอง
สวยเอาไม่ได้เน้นอร่อยเหรอ อ๋อ
อ๋อ สุดท้ายใส่ปากปุ๊บอร่อยเลย
อร่อยเลย
อืม
เออ
ใช่
แต่จริงๆเมนูที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ย
คน จ้ะ
ยับได้ไหมฮะมีเมนูไหนที่จะไปปรากฏอยู่ในตำรับแม่หรือว่าจริงๆมันมีความว้าวอยู่ในตำรับแม่ไหม
ดิฉันว่าไม่มีอ่ะ
เฮ้ยคุณอย่าไปดูถูกไปอา
อุ๊ย
มี
ใช่ไหม
เจี๊ยบมีพีเอสมีไหมอาเจี๊ยบมี
ใช่ไหม
ใช่
ไหมฮะ
ใช่ไหมอาเจี๊ยบ
อย่างเมนูที่เอสกับแบงค์ชอบอะค่ะมี
มีค่ะ
อยู่ใน
เฮ้ย
กะเพรา
เรื่อง
อ๋อมี
เหรอ
ใช่
ใช่มีกะเพราค่ะ
กะเพรา มีหมูปิ้งดิฉันรู้ตอนแรกมีหมู
ใช่หมูปิ้ง
ใช่ค่ะ
ปิ้ง
ใช่ค่ะเนาะ
หมูปิ้งเนาะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ที่คุณอาสรีของเราไปบุกกองละครเขา
เออ ไปวอลแวร์กับพี่เอสบ่อย
มีหมูกระทะใช่ไหม
อ๋อใช
นี่
อ๋อ่ใช่หมูกระทะก็มีค่ะ
มีหมูกระทะค่ะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเนื้อเรื่องพี่แอนซีเรียไม่ได้มาวันนี้เนาะเล่นเป็นคุณแม่ของทางฝั่งพระเอกปะคะ
อืม
ใช่ใช่
เขาบอกว่าเมนูหมูกระทะมันขัดใจเพราะอะไรใครเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยเพราะว่ามันเหมือนในพิธีงานแต่งเขาอยากจะเห็นอะไรที่มันเป็นพิธีการหรือเปล่า
อ๋อ
ให้อาเจี๊ยบเล่าก็ได้ว่าจริงๆคนสมัยก่อนเขา
อ๋อหมดเลย
คุณพ่อ
คิดอย่างนั้นจริงเหรออาเจี๊ยบ
เห็นภาพเลยครับ
คืออย่างนี้ ไม่ค่อยมีใครเลี้ยงพระเพราะมันมีพิธีสงฆ์ด้วยไม่ค่อยมีใครเลี้ยงพระด้วยหมูกระทะ แต่อีตา ลูกชายแอนซีเรียมเขาเอา แล้วลูกสาวเราก็เอาด้วย
เออ
เป็นปีเป็นคลุย
หงุดหงิดเลยคุณพ่อ
เราไม่หงุดหงิดเพราะเราก็ชอบกิน ทางลูกสาวเอาแล้วแต่เขานะ
ค่ะ อืม
แต่ทางนู้นเขาไม่ได้เขาไม่ทำกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าชื่นมื่นกันทั้งวัด
ในวัดด้วย
มา ป้ากำลังจินตนาการว่าการปิ้งหมูกระทะในวัดเลยใช่ไหมฮะ
ในวัด
ในวัดแต่พระไม่ได้ปิ้งเองเราเสิร์ฟเราเสิร์ฟ
อ๋อ
เราเสิร์ฟ
ซึ่งเป็นตอนแต่งงานเหรอครับ
แต่งงานครับ
เป็นตอนไหนแสดงว่าจะตั้งจะเป็นฉากแรกที่ปรากฏที่เราจะได้เห็น
ฉากแรกเปิดเรื่องเลยเนาะใช่
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
เปิดเรื่องมาปุ๊บก็หิวกันเลยทีเดียว
เปิดเรื่องมาแล้วล่อหมูกระทะเลยอ่ะ
แต่ หมูกระทะเลยแต่ก็บอกว่ามันทำให้เห็นภาพสังคมนะอย่างที่อาเจี๊ยบบอกว่าคนสมัยก่อนก็จะมีแนวคิดทำบุญต้องเป็นแบบนี้อาหารสำรับต้องจัดแบบนู้นแบบนี้แต่เด็กยุคใหม่เขามองอีกมุมหนึ่งเลยในเรื่องนี้มีการสร้างความเข้าใจกันเรื่องด้วยอาหารอีกไหมคะ
ใช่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  ใช่ ผมว่ามันเด่นมากเลยนะระหว่าง
อ๋อ
generation นะลูกนะ
ค่ะ
สำหรับคนสูงวัยคนกลางๆแล้วยุคลูกๆเด็กๆอย่างเงี้ยความคิดที่มันแตกต่างกันนะโดยเฉพาะเรื่องเอาเรื่องอาหารเลยเป็นตัวหลักเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
คืออาหารปัจจุบันเนี่ยเขาเรียก กินด่วนอะ
อืม
พอแล้วไปทำงานจริงๆมันก็อยู่ได้แต่มันไม่ได้อะไรกับร่างกายไม่ได้อะไรกับสมองนะฮะว่ามันก็เลยเหมือนขัดกันแต่ว่าเวลาผู้ใหญ่สอนเนี่ย มันสอนแต่ปากไง
ครับ
อืม
เฮ้ยมันต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้พอทำกินเองมันไม่อร่อย
อ๋อ
เด็กๆเขาเลยไม่กินเพราะฉะนั้นก็ต้อง จำเป็นเหลือเกินนะว่าตำรับแม่เนี่ยมันจะทำให้รู้สึกอาหารมันอร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยแล้วก็เด็กยุคหลังๆเนี่ยสามารถทำเฮ้ยดูละครเสร็จแล้วอยากเข้าครัวอยากทำ
ค่ะ
ครับ
ให้มันเป็นอย่างนั้นไม่งั้นสร้างบ้านมาไม่มีครัวหรอก
อืมจริง
จริงๆมีแต่ที่แกะถุงพลาสติก
จริงๆ
กับไมโครเวฟ
ไมโครเวฟไมโครเวฟ
เมื่อกี้มีคนมาว่าถามว่าทำครัวไหมไมโครเวฟ ก็บอกจริงๆแสดงว่าสุดท้ายปลายทางมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องของอาหารอร่อยไม่อร่อย
จ้ะ
แต่อยู่เรื่องของเหตุการณ์ระหว่างทางการใช้เวลาด้วยกันความ
ใช่
อืม
สัมพันธ์ด้วยกันใช่ไหมฮะอย่างพีเอสเธอร์วัน
ครับ
ค่ะ
นี้นางเอกของเรื่องมาพระเอกของเรื่อง
ค่ะ
เฉิงตูก็คือพี่เอมูลพาส
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่แอนซีเรียมก็ไม่มาพี่แอนใช่ไหมฮะเมาส์ถึงสองคนนี้หน่อย
ใช่ ค่ะ
อุ๊ยตายละ
โอ้ชอบเลย
อยากรู้
ชอบเลยเวลาพอไหมครับ
เรื่องการนิน เรามาตั้งวงนินทานักแสดงนำเมาส์หน่อยบรรยากาศการทำงานการถ่ายทำเป็น
ชอบเลย
ค่ะ
ไงยิ่งเป็นเรื่องราวของอาหารพี่เอสทำอาหารเป็นไหมแล้วก็อย่างสองท่านนี้ทำอาหารเป็นไหมฮะบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ในบรรดา3คนหนูน่าจะแย่สุด <laughs> คือทำไม่เป็นคือไม่มีพื้นฐานเลยค่ะแต่ว่าพอได้มาแบบว่า เล่นซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มจับมีดเป็นนะเราเริ่มตำเป็นทุกวันนี้ตำเก่งมากเพราะว่า
อืม อ๋อ
ผู้กำกับเอะอะก็ให้ตำพริกตำเครื่องแกงค่ะมีหน้าที่ตำเจอครก
เครื่องแกงเหรอ
เพราะชื่
พอเข้าเซตไปเจอครกหนูจับครกก่อนเลยหนู
อเรื่องอะลูกชื่อเรื่องก็
ชื่อเรื่องตำ
ตำรับแม่
ใช่
อ๋อตำรับแม่
ตำ
ตำรับแม่ด้วยนะไม่ได้ตำรับ
ตำรับแม่
ค่ะ
ใช่
ตำแล้วก็รับแม่
ค่ะ
อยากรู้ทีเด็ดเจอกระเทียมรอดไหมกระเทียมหัวหอมที่แบบ
ค่ะ แรกๆไม่รอดไม่รู้จักการป้องไม่รู้ว่าป้องเราก็ตำไปมันก็กระเด็นออกมาหมด
อ่า เจอซีนดราม่าเลยน้ำตาไหล้
โอ ใช่ค่ะแต่ว่าหลังๆเริ่มรู้แบบรู้ทริคแล้วแล้วก็เริ่มแบบเอามือป้องเป็นแล้วเดี๋ยวนี้แบบขอตำละกันชอบสนุกดี
เออ สวยๆ
อ๋อเดี๋ยวนี้คือชิน
ค่ะ ใช่แล้วก็หั่นใบมะกรูดเป็นค่ะรู้สึกภูมิใจมากแบบพับใบมะกรูดแบบเพิ่งรู้ว่าอ๋อมัน มันต้องพับก่อนนะแล้วค่อยๆแบบว่าหั่นให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ายากไม่ใช่ง่ายไม่ใช่แบบหั่นออกมาปุ๊บสวยเลย
ครับ แล้วปกติเป็นคนเข้าครัวไหมพี่ไม่เลย
ไม่เข้าไปก็คือแค่แกะถุงใส่จานแค่นั้น
เอาอย่างง่ายแกถุงใส่จานไม่ได้ทำอาหาร
คุณยากนะเห็นบางร้านมัดยางหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ ใช่
มัดเหมือนไม่ให้แกะอ่ะ
โอ้จริงจริงจริง
ไม่ได้ง่ายนะจ๊ะก็ต้องมีเทคนิคนะ
จริง
เดี๋ยวถามคนอื่นบ้างถาม <laughs> ไมค์ขำหนักมากเหมือนเจอกับตัวมาก็เคยแกะไม่ออกอยู่นะคะไมค์ตูนแบงค์เป็นยังไงบ้างหลังจากเล่นเรื่องนี้ได้มันอินอยากเข้าครัวไปทำกับข้าวหรือว่าได้ไป ทำอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
ผมรู้สึกว่าพอได้เล่นเรื่องนี้รู้สึกว่าการทำกับข้าวอ่ะมันสำคัญกับชีวิตประจำวันมากขึ้นครับ
อืม
มันเหมือนทำให้ความสัมพันธ์ของคนใกล้ตัวหรือครอบครัวมันกระชับ ความสัมพันธ์กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันได้มีเวลา อยู่ร่วมกันทำกิจกรรมบางอย่างมันลึกซึ้งกว่าที่คิดครับจากที่แบบว่าแค่แกะกินผ่านๆจบอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันทำให้มีเวลาอยู่ด้วยกันกับครอบครัวมากขึ้นครับ
เขาตอบดีมากแต่ชีวิตในเรื่องคือเขายุไม่หยุดเลยปั่นใช่ไหมอาเนาะปั่น
เป็นนักคอมเมนต์ครับ
มันนะคอมเมนต์ศิยาดานะแบบไปเห็นมาแวบๆ
นักคอมเมนต์ไอ โอ้เยอะเยอะมากครับไอ้นั่นมียังไอ้นี่มียังนักคอมเมนต์ครับ
กลัวเขารักกัน ไปจี้นู่นจี้นี่เขาถามในชีวิตจริงของแบงค์นิดนึงว่าถ้าพูดถึงความผูกพันในครอบครัวจริงๆเนี่ยมื้อ
จริง
ครับ
อาหารสำคัญที่สุดกับใครคะมีตำรับคุณย่าคุณยายคุณแม่หรือเปล่า
จริงๆก็มีตั้งแต่ยายครับแล้วก็แม่มาที่บ้านหลักๆจะเป็นแม่ทำอยู่แล้วครับแล้วที่บ้านผมจะเป็นแบบกินกันเยอะมากเวลากินกันทีก็คือทำ กินได้วันสองวันอย่างเงี้ยได้ครับแบบเขาอืม
หม้อใหญ่จานใหญ่
เหมือนเราจะตั้งไว้บนโต๊ะแล้วกินได้หลายๆมื้อเนาะเหมือนคนในอดีตอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เยอะมากเลยอืม
ปัจจุบันมันเปลี่ยนไป สาวๆข้างหลังบ้างละจ้าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ <laughs> หลังจากละครจบไปก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอาหารมากขึ้นเพราะปกติก็คล้ายๆเอสเธอร์ที่แบบว่าเราจะเน้นแกะ กิน
งั้นแกถุงยาง
เวฟ <laughs> แกะยางออกมาเทเวฟหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะให้มีการวิธีการทำก็คือเวฟซะมากกว่า
แกง อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากจะทำอาหารมากขึ้นก็ หลังๆก็จะพยายามแบบเอ้ยพอคิดได้ว่าอยากกินอะไรก็อาจจะทำบ้างค่ะ
อืม
ก็จะแบบนึกถึงคุณแม่เพราะคุณแม่ส่วนใหญ่คุณแม่ทำอาหารทำกับข้าวค่ะแต่ว่าพอเราอยู่คนเดียวเราก็จะนึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าทำยังไงก็จะแบบโทรไปถามเอ้ยทำยังไงนะอันนี้อันนั้นค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างของ มายเนี่ยอ่ะ มายเป็นรุ่นน้องปาร์คที่โรงเรียนเรามาจากหาดใหญ่อย่างพอยายภูมิใจในหาดใหญ่
เออ แหมดูภูมิใจ
<laughs> อย่างพอมาจากใต้ขึ้นมากรุงเทพเวลาเราคิดถึงอาหารบ้านเราอะมายทำยังไงทำเองไหมหรือว่าต้องขอสูตรคุณแม่หรือว่าเราต้องแบบไปเสาะหาเมนูที่มันแบบเฮ้ยทำให้หายคิดถึงบ้านอย่างนั้นไหมมีไหม
ส่วนใหญ่ก็ทำเองน่าจะยากไปค่ะ
เฮ้ยแต่ยากอาหารใต้ทำยาก
ทำยากค่ะแบบแกงส้มเอยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ายากแกงส้มไตปลาคั่วกลิ้งหนูว่ายากมาก
ทำให้อร่อยอะยาก ไตปลานะลูกเนอะ ยาก
ทำเองไม่น่าไหวค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะไปหาร้านเด็ดร้านดังมากกว่าว่าทำยังร้านไหนอร่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นร้านแบบร้านประจำอะไรเงี้ย
จ้ะ
กินให้หายคิดถึง
ใช่ค่ะ
เนาะ
ตามรีวิวตามรีวิวว่าแล้วก็ไปสาวนักรีวิวดีกว่าน้องตูนคนนี้เขาชิมลงโซเชียลตลอด
ใช่ใช่
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมหนูจะชิมนู่นชิมนี่เป็นยังไงบ้างคะมันมีความสุขการกินกับการทำพูดให้พี่ฟังให้ชื่นใจซิอันไหนชอบอันไหนมากกว่ากัน
ใช่ มา กินกับทำ ก็ต้องชอบกินมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่ากว่าจะทำเสร็จกว่าจะเก็บเงี้ยค่ะใช้เวลาเยอะเลยแต่พอกินกินแป๊บเดียวหมดอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม
ในฐานะนักชิมชอบไหมชอบอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ชอบจริงๆชอบกินหลายอย่างเลยอะค่ะแต่พอถ่ายละครไปถ่ายจบเรื่องนี้ไปก็มันก็จะมีหลายเมนูที่แบบเรายังไม่เคยทำเราก็เลยอยากกลับไปลองทำแล้วก็ปกติเราอยู่คนเดียวเราก็จะกินคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่พอดูในเรื่องมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีเพื่อนมากินหรือแบบหาใครมากินด้วยก็น่าจะแบบโอเคขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้เป็นสังคมเดี่ยวกินคนเดียวก็เหงาเนาะ
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
ถามอาเจี๊ยบเรื่องจริงหรือเปล่าหนูเคยเจอผลวิจัยเขาบอกว่าถ้าเรารวมตัวอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตามจะทำให้เราเจริญอาหารกินเยอะ
ครับ ใช่ครับ
ใช
ขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
่
อร่อยขึ้นเยอะเลย
ใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็เหมือนอย่างที่น้องเขาบอกว่าเวลาที่มันมีสังคมอ๋อทางนี้สิ
ครับ
ชี้เลยเป็นผู้หญิงตลอด
เออค่ะ
เวลาที่เป็นครอบครัวใหญ่แล้วกินร่วมกันเนี่ยทุกคนมีกิจกรรมได้ทำนะ
อืม
ไม่ได้ว่ากินเสร็จแล้วก็วิ่งออกไปนะปล่อยคนใช้ล้างจานมันตั้งแต่ทำแล้วมันช่วยกันคนละไม้คนละมือนะล้างจานล้างมัน ล้างจานช่วยกันล้างจานนี่มันก็สนุกแล้วนะ ผมอยู่ต่างจังหวัดมาก่อนเวลามีงานวัดงานบุญงานอะไรเงี้ยไปช่วยงานที่วัดเนี่ย คนมาทั้งคลองอะ แล้วมาช่วยกันอะ
อ๋อ ค่ะมาช่วยตั้งแต่ทำเลยเนาะอาเจี๊ยบเนาะ
ใช่แล้วเลี้ยงก็กินกันเองนะจริงๆเขาทำกินกันเองนะ
ค่ะ
แล้วก็แบบทั้งเลี้ยงพระเลี้ยงคนใครผ่านมาเรียกมากินแล้วมันสนุกมากๆแล้วเวลาล้างเขาล้างกันทั้งแม่น้ำเลยนะ
อืม รู้เลย
เนื้อล้าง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 
ปลายน้ำรู้เลยว่ามีงานบุญต้นน้ำอย่างนี้
เยอะ
ช้อนหายจมน้ำ
แต่อย่างที่อาเจี๊ยบเล่าอ่ะมันเห็นภาพด้วยความเราต่างจังหวัดด้วยมันก็เลยทำให้กลายเป็นคนในต่างจังหวัดอะความสามัคคีของชุมชน
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
มันมีมากขึ้นผ่านงานแบบนี้ผ่านการทำอาหารผ่านเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับ
อันนั้นสังคมใหญ่ ในบ้านนี่สังคมเล็กๆ
อืม
อืม
เวลาที่จะเจอกันเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วพ่อแม่ลูกๆหรือแม้กระทั่งผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายายเนี่ยเวลาตรงกันนี่น้อยมาก
ใช่
น้อยมากจริงๆแต่เฮ้ยถ้ามีสักวันหนึ่งวันเดียวนะขอวันเดียวนะกินข้าวพร้อมกันมีความสุขมาก
ค่ะ ได้พูดคุยเนาะจะขอค่าขนมเพิ่มนะอาเจียมเนาะตอนเด็กๆอ่ะก็ช่วงกินข้าวนี่
นั่นแหละมันอารมณ์ดีอร่อยอาหารอร่อยทุกอย่างได้หมดอยากได้อะไรล่ะ
กำลังเพลินๆ ขอ ค่ะ ค่ะ บรรยากาศที่อาเจี๊ยบบอกว่าได้เห็นภาพสังคมในอดีตด้วยความสามัคคีเรื่องอาหารการกินได้เห็นในเรื่องด้วยไหมคะ
มีครับ
มีภาพต่างจังหวัดลงมือไปทำ
มีค่ะ
โอ้โหเต็มเลยเรื่องนี้
ไปกิน ไหนๆใครมีซีนสำคัญซีนประทับใจอยากเล่าบ้างคะที่ไม่ spoil ที่ไม่
ต้องถามพวกต่างจังหวัด
ก็ต้องพี่เอสก่อนเลยครับ
spoil เอสค่ะเอสค่ะ
นี่เขาไปทุกที่
ทำทุกเมนู
เอสไปจังหวัด
ลุย
เขาไปทุกที่
ลงใต้ครับต้องพี่เอสก่อนเลย
ทุกเมนู
ใช่ ไปทุกที่เลยค่ะแล้วก็ มีหลายเมนูเลยแล้วก็แต่ละที่ก็จะเป็นแบบว่าบางทีเราไปทำกันที่ทุ่งนาค่ะไปเรียนรู้การแบบว่าเกี่ยวข้าวอยู่ในทุ่งนาจริงๆหรือว่า
อืม
อย่างแบงค์เราไปถ่ายที่กาญจนบุรีเนาะเราไปเหมือนแบบแคมปิ้งใช่ไหมคะ
ปลาคังใช่ไหมครับ
อ
ก็ไปทำแบบ
อืมๆ
ืม
ข้างๆน้ำตก สุดยอดค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวนะเกี่ยวข้าวเลยเหรอฮะ
เป็นเหมือนแบบว่าทุ่งข้าวแล้วก็มีสาธิตวิธีเขาก็จะมีร้องเพลงเขาเรียกว่าอะไรเพลง
เพลงเกี่ยวข้าวปะ
เพลงอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
ข้าวแหละ
มีเพลงพื้นบ้านมีบรรยากาศอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือน feel เห็นวิถีชีวิต
ด้วย
ครับ
อืม
ของชาวบ้านของคนชุมชนอยู่ใน
อืม
ใช่
เรื่องด้วยใช่ไหมฮะจริงๆเขา
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้
บอกว่านอกจากเมื่อกี้แอบเห็นภาพในเรื่องของอาหาร
จ้ะ อืมเนี่ยนายโยงนายโยง
เนี่ยที่เราออยเนี่ยลงพื้นที่
ใช่
มีแม้กระทั่งบางช็อตพี่เอสฮะ
ค่ะ
พี่เอมเขาไม่กล้าแม้กระทั่ง ทำปลาเหรอฮะ
ทำปลาอ๋อใช่
ทุบหัว
ต้องให้
อาเจี๊ยบ
ปลา
คุณพ่อสอน
หัวเราะ <laughs> อาเจี๊ยบทุบปลาเออใช่อาเจี๊ยบหัวเราะ
ทุบปลา ทุบปลา
เป็นยังไงอาเจี๊ยบบรรยากาศตอนนั้น
ก็คือเมนูคือแกงส้มดอกแค
โอ้ย
ปลาช่อน
ค่ะ
แล้วเป็นปลาช่อนนา เพราะมันจะเนื้อมันจะมันมากนะครับตามฤดูกาลคือให้ความรู้ไป ในละครด้วยว่าเอ้ยมันต้องหน้านี้หน้านี้อะไรเงี้ยนะปลามันจะมันมากก็เหมือนที่เขาแต่งงานก็เป็นข้าวใหม่ปลามันอะไรเงี้ยก็สนุกสนานกันนะครับก็ทำแกงส้มกันในทุ่งนา
อ๋อ ครับ
มันก็แบบนั้นแล้วปลา เขาก็เลือกปลาเป็นมา ถึงก็ต้องทุบ
ผู้กำกับเลือกปลาเป็นๆมาเลยใช่ไหมฮะ
ทุกคนบอกว่า
เดือดมาก
ไม่เอา <laughs> ก็คือ มาหลายตัวไอ้เป็นก็เป็นไป
เออ ค่ะ
พยายามจับปั๊บก็ตัดตอนนี้มาก็ ทุบปลาที่ตายแล้ว
อืม อืม
แต่เป็นกระบวนการเป็นเรื่องของอาหารแหละไม่ได้แบบดราม่าอะไรขนาดนั้นแล้วก็แต่ป้าแอบเห็นแวบๆหนึ่งเมื่อกี้จากภาพตัวอย่างของละคร
ใช่
ครับ
นอกจากเราเห็นอาหารจริงๆเหมือนจะมีแขกรับเชิญ
เมื่อกี้เห็นนายโยงหนึ่งท่าน
พิเศษเห็นเมื่อกี้เห็นนายโยงเรื่องนี้ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของแขกรับเชิญเหรอฮะพี่เอสฮะ
จะได้เจอใครอีกคะ
ใช่ค่ะ โอ้โฮเยอะเลยค่ะ
มีเชฟจริงด้วยใช่ไหม
เออ
เชฟ
มีเชฟจริง
ใช่
จริงๆ
ใช่เชฟ
ด้วยค่ะ
อ๋อ
จริงด้วยอย่างตอนของพี่มายก็จะเป็น
มีเชฟจริงด้วย
พี่เมย์ใช่ค่ะพี่เมย์ก็เปิดร้าน
พี่เมย์
อืม
อาหารแล้วก็เหมือนมีความโชคดีที่พอเป็นซีนของเราเราต้องอธิบายใช่ไหมคะซึ่งส่วนตัวเราก็ความรู้เป็นศูนย์อะไรเงี้ยค่ะก็ได้พี่เมย์ <laughs> มาอธิบายว่า
ความรู้เป็นศูนย์
ลูกต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาเปิดร้านอาหารเขาก็ให้ทริคว่าต้องทำอะไรต้องหยิบจับอะไรยังไงบ้างค่ะ
อืม
ก็แต่ละคนก็จะมีตอนที่อาจจะได้เจอแขกรับเชิญด้วยอย่างตูนมีเจอใครเป็นพิเศษไหมฮะ
ตูน ในเรื่องไม่ได้เจอค่ะแต่ได้ทำ
ไม่เจอนะ
อ๋อมีทำ
แต่เป็นในเรื่องไม่ได้มีแค่อาหารนะคะของตูนได้ทำขนมหวาน
โอ้
อ๋อมีทั้งคาวทั้งหวาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขนมหวานนี่เป็นขนมไทยหรือเป็นยังไงฮะ
บัวลอยค่ะ
โห
ใช่
อืม
แสดงว่าแต่ละคนได้สูตรอะ
เป็นฉาก
ที่ตูนบอก
สิ
เป็นฉากเพื่อนๆช่วย
เขาไปว่าทำบัวลอยกี่ชั่วโมง
ทานนานมาก
นานมาก
บัวลอยค่ะ
เกือบทั้งวันนะคะ
บัวลอยทำนานมากทั้งวัน
มันไม่ลอยไง
นะ
ว
ใช่
พอต้มลงไปแล้วมันไม่ลอยอย่างนี้
ทำไมล่ะฮะ
ทำนานมากเลยนะเพราะ
ใช่
นานแบบถ่ายแบบทั้งเกือบทั้งวันเหมือนกันนะใช่
ใช่ใช่
กับบัวลอย
ซีนนั้นซีนเดียว
<laughs> ใช่ค่ะ
ต้องรอและแต่ละเมนูไม่ธรรมดาจริงๆต้อนรับวันแม่เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้วขอตัวแทนฝากถึงละครสักนิดนึงค่ะ
เออ
มองไปที่คุณพ่อ
พ่อครับอะไรวะ ไม่รู้นี่มันอะไรกันเนี่ย
พ่อค่ะพูดยังไงก็ได้ให้คุณผู้ชมต้องไปดู
พ่อไม่มีความจำอะไรเรื่องวันเวลาเลยนะแต่ 4แน่ๆใช่
เดี๋ยวมีทีม support ฮะ
4 สิงหาคม
ไหม4 สิงหาคมเวลาอะไรนะ
สองทุ่มครึ่ง
20 นะค่ะ 20:30 น.จ้ะ
2 โอ้ย เวลาดีเลยนะนั่นเวลาครอบครัวเลยนะสองทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
นะ ใครที่อยากเพิ่มความสัมพันธ์นอกจาก เขาเรียกอะไรนะ เคล็ดลับของเมนูอาหารเพราะว่ารายการอาหารเปิด YouTube เจอเพียบเลยนะครับแต่ไม่มีความสนุกสนานเท่ากับละครที่มันมีความสัมพันธ์ระหว่าง คนเพื่อน ตามวัยนะตาม คนดูที่แบบวัยต่างๆกันนะครับ แล้วก็พยายาม ทานข้าวมาก่อนดู
<laughs>
เพราะว่ามันจะหิว
ไม่งั้นโดนมื้อดึก
ดูไปแล้วหิวไปเนี่ยทรมานนะมันก็เลยอยากฝาก ละครเรื่องตำรับแม่
ครับ
มีแค่16ของเรา
ค่ะใช่ค่ะ
ละครดีๆทำไมมีน้อยอะเนาะ มียาวๆไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีอาหารไทยมีตั้งเยอะตั้งแยะนึกออกไหม
ครับ
มันมีอีกหลายๆเมนูเลยแต่ว่าผมว่าตำรับแม่จะเป็นตัวจุดประกายให้คนหันมาดูแลครอบครัวอาหารการกินอะไรเงี้ยแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ละครดีๆมีให้ดูดูซะ ThaiPBS
อุ้ยอาจบสวยด้วย